รู้ใช่ไหมครับว่าทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องจบปริญญาแล้วก็หารายได้ได้ วันนี้อาจารย์วนิดา รุ่งแสงมาพูดถึงนักศึกษาจากสาขาวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ว่าเขาสามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของนักศึกษานะคะที่สำเร็จจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สาขาการจัดการคณะวิทยาการจัดการนะคะ นักศึกษาคนนี้นะคะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรายได้เนี่ยนะในฐานะปานกลาง แต่ด้วยที่ว่าระหว่างที่มาเรียนเนี่ยนะคะก็อยากจะมีรายได้เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวมากขึ้น ในขณะที่เรียนเนี่ยนะคะก็มาเรียนสาขาการจัดการได้แนวคิดในเรื่องของการจัดการ แล้วก็การจัดการออนไลน์นะคะ นักศึกษาเนี่ยก็เลยทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะในระหว่างเวลาที่ศึกษาเนี่ยนะคะเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปีสองเนี่ยค่ะนักศึกษาก็ได้ทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็เรียนไปด้วย จะเห็นได้ว่านักศึกษาเนี่ยมีทั้งเวลาเรียนแล้วก็เวลาที่สามารถจะไปสร้างรายได้นะคะแล้วสาขาการจัดการของเราเนี่ยนะคะก็มีหลักสูตรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการออนไลน์การขายนะคะการทำธุรกิจออนไลน์แล้วเมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ยนะคะนักศึกษาก็มีอาชีพโดยที่ไม่ต้องไปสมัครงานนะคะตอนนี้ก็คือชีวิตเนี่ยพลิกจากนักศึกษากลายเป็นเจ้าของธุรกิจภายในสามปี นักศึกษามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อจบการศึกษานะคะก็จากการที่เป็นการขายออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยตอนนี้นะคะเปิดธุรกิจออนไลน์เองค่ะเปิดบริษัทนะคะแล้วก็มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถภายในเวลาแค่สามปีนะคะที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ค่ะจะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะนักศึกษาสามารถที่จะบริหารเวลานะคะโดยที่สามารถที่เรียนไปด้วยนะคะแล้วก็มีรายได้ไปด้วยนะคะคือประกอบอาชีพไปด้วยเพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยนะคะสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนี่ยพร้อมนะคะที่จะให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพนะคะแล้วก็เรามีผลลัพธ์แล้วนะคะว่านักศึกษาของเราเนี่ยหลายๆท่านเลยที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการได้จริงค่ะ จบปริญญาสร้างอาชีพมีรายได้
จบปริญญาสร้างอาชีพมีรายได้ ที่เรา
ที่เรา